แม่เสือสาว Xilonen เข้ากาชามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานนี้จะสุ่มได้หรือไม่ แล้วจะหลุด rate หรือเปล่า ไปลุ้นพร้อมๆกันได้เลยครับ อยากเติมเกมนั้น อยากเติมเกมนี้ ร้านนี้ตอบโจทย์กับ YADA Game Center ร้านเติมเกมยอดนิยมที่ใครๆก็รู้จัก มีเกมให้เติมอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเล่นเกมไหนก็มีหมด อย่าลืมนะครับ เติมเกมต้องที่ YADA Game Center สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับผม และวันนี้ฮะเราอยู่เกม Genshin Impact นะฮะ ซึ่งเรียกได้ว่าวันนี้ patch 5.1 เข้ามาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ พร้อมกับตู้กาชา ตู้ล็อตต่อไปก็คือ นี่เลยแม่เสือสาว Xilonen นะครับผม Xilonen ตัวใหม่นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง เช่นเคยเลยนะครับ เช่นเคยเลย ID ที่ให้มาสุ่มเนี่ยเป็น ID เซียนะฮะน้องฮานะอีกแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครจำได้นะครับประวัติจากการสุ่ม ID นี้นะครับเราเคยสุ่มตอนเย่หลันแล้วดวงดีมาก แล้วมา ก่อนหน้านี้2ตู้เนี่ยเกลือมากๆเลยอ่ะคือได้แล้วหลุดได้แล้วหลุด ครั้งนี้เราจะพลิกประวัติศาสตร์นี้ได้หรือเปล่านะฮะก่อนอื่นเลยนะครับ ขอดูก่อนว่าเขามีเท่าไหร่ เฮ้ยมี2เองเหรอ ไม่ใช่มั้ง นั่นไง นั่นไง คนนี้เขาไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะ คือแลกให้เลยแลกให้เลยไป จบปริ้ง แลกให้เลย <laughs> คนนี้เขาทุกทีเลยมา เอามาเดี๋ยวเราขอดูประวัติหน่อยว่าเขาสุ่มไปเท่าไหร่ละ ประวัตินะครับ10 15 20 25 30 35 40 45 46แล้วคือได้หน้าตู้ไปด้วยไง46โลนะครับผม เขาต้องการ C2 กับอาวุธประจำตัวเอาแค่นี้ก่อนนะฮะกับเจมมีประมาณ 40,000 กว่าเนี่ยเขาต้องการ C2 กับอาวุธประจำตัวเมื่อกี้เท่าไหร่ละ46เนาะต่อไป56ทองเลยได้ไหม ทองเลยนะเอาละนะ3 2 1ไป56มาทองไม่ทองโอเคครับอุ้ยคอเล่56ไม่ทองนะครับมาไปกันต่อเลยแล้วกันไปกันต่อ66ยังไม่ออกว้าว อุ้ยต่อไป76อันนี้อาจจะทองนะ ยังไม่ออกอีกโอเค ซอพิตตี้เราลึกด้วยไง86ขอร้อง มาประเดิมเลยจะหลุดไหมเนาะจะหลุดไหมเนาะต่อไป77ละ อะ อะไรอ่ะตัวแรกเลยเหรอ <laughs> ตัวแรกเลยเหรอทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นตัวแรกไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือว่าแบบเกลือแล้วไงหลังจากนี้จะไม่เกลือละ3 4อุ้ยตกใจ5 6 7 8 9โอ้8โอ้ย โอ้ย8มา โอเค โอเค8นะประวัติคือ8นะไปต่อไป18ขอออกเร็วเลย18โลมา สีทองจงมา ไม่ออก28มา แล้วก็78นะครับ มาสักทีนะ <sighs> เศร้าอ่ะรู้สึก ดวงไม่ค่อยดีเลย <laughs> ไป ปึ๊บ ปึ๊บ จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แล้วแต่ว่าเมื่อกี้ถามว่านับถึง78เนาะ โอ้โหได้สักทีนะแต่ว่าโอ้ยได้สักที มาแล้วได้สักที อ๋อได้โลที่78เลยโลที่78เลยอันนี้คือ C0 นะครับต่อไปเข้าสู่ C1 บ้าง มาอันนี้ประวัติเป็น0แล้วนะ ประวัติเป็น0แล้ว โอเคเริ่ม10โล ทองมาเร็วหน่อยขอออกเร็วๆหน่อยได้ไหมโอ้โหอยากให้ออกเร็วอ่ะไม่ออกเลย20โล เฮ้ยไม่คิดจะออกเร็วเลยเหรอซอฟตลอดไม่ไหวนะ30โล ม่วง ชิโนบุมาไง40โล โอ้ยขอร้องขอร้อง นะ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 50โลโอ้ครึ่งทางแล้วเนี่ยโอ้โหมันไม่ออกให้เร็วเลยอ่ะ เอ๊ะทางสังหรณ์เหมือนคุ้นๆเหมือนคลิปก่อนๆเลยอ่ะ <laughs> 60โล70โลแล้ว ซอฟอีกแล้วอย่าหลุดนะขอร้อง80โล ถ้าเป็นแบบเก่าเนี่ยมันจะได้แล้วหลุดได้แล้วหลุดนะอันนี้ อย่าหลุดนะขอได้นะ71 72 73 74 75 76อุ้ยตกใจ อุ้ยใจหาย76แล้ว76แล้ว76แล้วต่อเลยต่อเลย77 78 79โอ้โหโลสุดท้ายเลยเหรอและ โอ้ยโอเค ฉันรู้ชะตากรรมแล้ว ครั้งหน้าคงไม่น่ามี ID นี้แล้วแหละในการสุ่ม <laughs> อะไรเนี่ย แล้วหลุดแต่ละตัว โอเคนะ อันนี้เรากดหมดหวังแล้วทุกคน เราคงไม่ได้สุ่ม ID นี้แล้วนะครับ 10 โลแรกไป 20 โล 30 โล แล้วก็ไม่เคยออกเร็วด้วยนะ 40 โล 50 โล เนี่ยมันไม่ออกให้เร็วเลยอ่ะ โอ้โห เจอคว้าแสงดาวอีกแล้วเหรอ 60 โล 70 โล อุ้ยลึกมาก คือแบบไม่ได้แล้วหลุดอีก 80 โล โอ้ยเศร้า เศร้า 2 73 74 75 76 77 78 79 โอ้โห พี่กว่าจะมา 80 1 เอ้ย ประวัติเป็น 1 โอ้โห รู้สึกช้ำใจมากเลยอะ เมื่อกี้ประวัติเป็น 1 นะ ประวัติเป็น 1 นะ ไป 11 ทอง โอ้ย ไม่ทอง 21 ม่วง 31 ไม่เคยออกเร็วด้วย 41 โอ้โห ดวงซวยจริงว่ะ เราอะดวงซวยจริงนะเนี่ย เศร้าเลยอะ เหลือแค่นี้แล้วอะ เขาแลกรายเดือนอยากแลกแล้ว เมื่อกี้ 41 เนาะ 42 43 44 45 โอ้ย โดริมาอีกแล้ว 46 และสุดท้ายครับ 47 47 นะครับ ไม่จบแล้วสรุปนะครับทุกคน สรุปก็คือเนี่ย 4 อะไรแล้วเนี่ย 43 นะครับ 43 แล้วนะ แล้วก็ทางด้านของเคอร์ 42 โอเค ยังดีที่ไม่ใช่ดีลุกนะ ยังดีที่ไม่ใช่ดีลุกนะครับ แล้วก็ได้ Xilonen มาแล้วนะครับ แต่ว่าได้แค่ C1 นะฮะ โอ้ยหลุด2ครั้งเลยอะ ไม่เศร้า เศร้าใจขอโทษด้วย โอเคครับทุกคนก็เรียกได้ว่า ตามที่ทุกคนเห็นเนาะ ค่อนข้างเกลือนะฮะเอาไว้โอกาสหน้านะฮะครั้งต่อไปเราจะยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีละกันนะครับขอบคุณด้วยนะครับที่ดูในคลิปนี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับไปแล้วนะบุยบุย ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้